Roger say hi F C แฟนคลับ
สวัสดีครับ Hello, hello.
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเนาะจ้ะพี่น้องยายม่องกะขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เป็นพลังบวกให้ยายม่องกับพ่อใหญ่โรเจอร์เนาะจ้ะหลังจากที่อ่าหลายๆ เอฟ ซี หลายๆท่านหลายๆคนเนาะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายก็คืออ่าเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจยายม่องกับพ่อใหญ่โรเจอร์เนาะอืมเว้าแล้วก็สิร้องไห้ <coughs>
Yes. Yes.
I cannot say.
Now, garden and us and general interests.
ก็หลายๆคนก็คอมเมนต์
What's wrong?
I say about F C fan club is so nice, so nice to us.
Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Okay, okay.
And uh, they come to see video and YouTube and comment and say everything about you and me so so nice.
Yes.
When I I I read everything they comment.
Yes, yes, yes. Very nice.
I happy I happy.
Very nice. I know, me too, me too. I know. You, you share with me what they say. It's very nice to hear.
Yeah.
They they love you. They like us.
Yeah.
They love you.
แล้วก็ อ่ายายม่องก็บอกพ่อใหญ่โรเจอร์เนาะเว้าถึงนี้ก็แบบว่า เอฟ ซี แฟนคลับมาแบบล้นหลามเนาะจ้ะพี่น้องคือตอนนี้ก็ สองหมื่น กว่าแล้วเนาะที่อ่ะยายม่องอ่ะเห็นมาจริงๆแล้วนะอ่ามองอ่ายายม่องประทับใจทุกๆคอมเมนต์ของ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะคือแบบให้กำลังใจล้นหลามแล้วก็หลายๆท่านก็เขียนแบบเสียเวลาพิมพ์ยาวเหยียดเพื่อเพื่อหยังก็เพื่ออ่าเพิ่นสิได้ให้คำแนะนำแล้วก็เพิ่นได้อ่าเบิ่งคลิปวิดีโอของยายม่องกับพ่อใหญ่โรเจอร์จริงๆจังๆเนาะคือหลายๆอย่างก็เพิ่นก็ให้คิดในแนวบวกให้ให้ให้เป็นพลังอ่าพลังบวกแล้วก็ให้มีกำลังใจในการสร้างช่องต่อไปเนาะจ้ะพี่น้องยายม่องก็กับพ่อใหญ่โรเจอร์เซนซิทีฟแรงเลยจ้ะพี่น้องเออยายม่องกับพ่อใหญ่โรเจอร์นี่สิคือกันแรงอ่าเพิ่นน่ะน้ำตาบ่น้ำตาตื้นคือยายม่องอะจ้ะพี่น้องนั่นล่ะอ่าพลังต่างๆนี่เนาะยายม่องก็สิเก็บไว้แล้วก็เอามาเฮ็ดคลิปเอามาเป็นแรงผลักดันเนาะแต่ว่าก็คือบอกไว้ก่อนว่าอ่าสิให้ยายม่องคะสิคาดหวังกับยายม่องว่าต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แบบโอ้แบบเอฟเฟกต์อิหยังแบบหลายๆอย่างแบบ เก่งเก่งคือหลายๆช่องยายมองอาจสิบ่บ่บ่ไปถึงหั้นเนาะ เพียงแต่ว่ายายมองเป็นคนที่เรื่องเทคโนโลยียายมองบ่เป็นเลยจ้ะพี่น้องยายมองก็ศึกษาเนาะแล้วก็ที่จริงอะเพราะคลิปนี้ยายมองสิมาเว้าว่าเป็นหยังยายมองค่อยสร้างช่อง YouTube ยายมองสร้างบ่เป็นก็ให้หลานมามาสร้างให้เพราะหยังตอนนั้นน่ะยายมองแต่งงานกับพ่อใหญ่โรเจอร์แล้วก็พาพ่อใหญ่โรเจอร์ไปหั้นไปนี่ไปหม้องหั้นไปหม้องนี้หลายๆคนมาเห็นเนาะหลายๆคนเห็นเขาก็บ่ทันได้ถามยายมองดอกจ้ะพี่น้องบ่ทันได้ถามอิหยังเลยเออเขาแนมเบิ่งเขาเขาก็คิดเอาเองว่าอุ๊ยได้แฟนฝรั่งรวยเนาะคือสิมีเงินมีทองจั่งซั้นจั่งซี้นะจ้ะพี่น้องแล้วก็ยายมองก็ได้แต่ยิ้มจ้ะคือเขาหลายๆคนคนส่วนมากสิแนมภายนอกจ้ะพี่น้องบ่ได้รู้ภายในเนาะนั่นล่ะแล้วก็หลายๆคนอาจสิเห็นภาพของเมียฝรั่งมีเงินมีทองมีสร้อยคอมีมีแหวนมีแหวนเพชรมีเพชรนิลจินดาจากอ่าซึ่งอ่าใน YouTube ใน Facebook เนาะเขาก็มีเขาก็ใส่เขาก็โชว์เขาก็อวดอันนั้นก็เป็นอ่าเป็นวาสนาของเขาจ้ะพี่น้องแต่ที่ยายมองอยากเปิดช่องมาแชร์นี่ตอนแรกอีหลียายมองอยากมาแชร์ประสบการณ์การเดินสายฝอของยายมองเพราะว่ามีหลายคนถามว่าอุ๊ยสิหาได้จั่งใดไปหาจากไสนู่นนี่นั่นเอ้าบ่บ่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่พัทยามันคือได้เอ้าแบบอายุตอนนั้นยายมองเดินเริ่มเดินสายฝออายุห้าสิบสี่เนาะเอ้าเฒ่าแล้วคือเดินสายฝอได้การเดินสายฝอตอนเฒ่าเราบ่ได้หาแฟนเพื่อที่จะมีเรื่องบนเตียงหรืออิหยังเนาะจ้ะพี่น้องคือเราอยากมีแบบดูแลซึ่งกันและกันบัดนี้ยายมองก็เลยอยากแชร์ประสบการณ์ซึ่งยายมองก็ได้เฮ็ดคลิปถ้าผู้ใดอ่าเป็น เอฟ ซี ใหม่ๆอ่าไปย้อนเบิ่งคลิปของยายมองเด้อจ้ะว่ายายมองอ่ะพ้อพ่อใหญ่โรเจอร์จากไทยคิวปิดแล้วแล้วเขาไปเฮ็ดจั่งใดสาวแก่แม่หม้ายอ่าหาได้บ่อ่าแชตจั่งใดต้องอันเข้าไปในไทยคิวปิดนี่ต้องเฮ็ดอิหยังแหน่ต้องคุยกับฝรั่งจั่งใดซึ่งมันสิมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกเนาะซึ่งยายมองบ่ได้คุยเนาะนั่นคือวิธีการหาจ้ะพอเราอยู่นำกันได้อยู่นำกันกับพ่อใหญ่โรเจอร์นี่ยายมองก็บ่ทันได้แชร์ประสบการณ์ว่าฝรั่งมาอยู่เมืองไทยมีปัญหาหยังแหน่มีปัญหาเรื่องภาษาอาหารการกินบ่ประเพณีวัฒนธรรมของเราเป็นจั่งใด แล้วก็การใช้ภาษาในการไปโรงพยาบาล ไปติดต่อ ตม. ไป อ่า มีปัญหาในเรื่องการใช้โทรศัพท์ เพราะว่าคนไทยเราบ่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก ก็สิสื่อสารลำบากกับฝรั่ง ยายมองซึ่งเป็นอิหยังที่ภาษาอังกฤษก็งูๆปลาๆแรงจ้ะพี่น้อง พื้นฐานแรง ยายมองก็ต้องแบบค้นคว้าแบบเป็น เป็นตัวแปรเป็นตัวกลางจ้ะพี่น้อง ในทุกๆสถานที่ที่พ่อใหญ่โรเจอร์ไปเนาะ นี่คือการ การใช้ชีวิตในประจำวัน ถ้าถามว่าคน เอ่อ คนต่างชาติมาสิมีปัญหาอิหยังอีกบ่ ก็สิมีปัญหาจ้ะ เวลาเรา อ่า ติดต่อ อ่า ต่างประเทศบ่ได้ บ่ว่าสิเป็นเรื่องกรมสรรพากร Social Security อิหยังของเราเนาะ ประกันสังคมของเราอะ แล้วก็เรื่อง อ่า เพราะว่าต่างประเทศส่วนมากเขาสิติดต่อกันด้วยอีเมลเนาะจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะ สิบ่คือบ้านเรา คือบ้านเรานี่เกิดปัญหาอิหยังก็ไปออฟฟิศนู่นนี่นะ ก็สิมีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้หลายๆอย่างจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะ ยายมองก็บ่ทันได้แชร์ประสบการณ์กันออกมาเนาะ แล้วก็หลายๆคน อ่า ที่เจอปัญหาอาจสิเจอปัญหาคือยายมอง แต่ว่าเขาบ่ได้เฮ็ด YouTube แบบคือยายมองเขาอาจสิแชร์ประสบการณ์บ่ได้จั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้อง นี่อีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่แชร์ แชร์ประสบการณ์ในการเดินสายฝอ อีกเรื่องหนึ่งก็คือยายมองเริ่มเฮ็ดปลูกนั่นปลูกนี่ ถึงจริงๆแล้วยายมองเฮ็ดสวนนี่โดนแล้ว แต่ว่าเมื่อก่อนที่พ้อพ่อใหญ่โรเจอร์ ยายมองไปอยู่บ้านน้องสาวกับพ่อยายมองเนาะ พอแต่งงานกับพ่อใหญ่โรเจอร์ ยายมองก็ออกมาอยู่บ้านเจ้าของเนาะ นั่นล่ะ แล้วก็เริ่มต้นเฮ็ดสวนใหม่ แต่ก่อนยายมองอยากปลูกอิหยังยายมองก็ปลูกอยู่สวนน้องสาวจ้ะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ยายมองก็มาปลูกอยู่สวนเจ้าของ ค่อยค่อยเริ่มต้นจากศูนย์ จากที่น้ำท่วม ถมดิน จากที่น้ำท่วมทุกปี ถมดินแล้วก็เริ่มปลูกนั่นปลูกนี่เป็นรูปเป็นร่าง ก็คืออยากแชร์ว่าเราเฮ็ดหยังแหน่เนาะจ้ะพี่น้อง นั่นล่ะ อีก อ่า ไอ้เรื่องต่างต่างก็อย่างยายมองไปสัมภาษณ์สวนนั้นสวนนี้เกี่ยวกับการปลูกทุเรียน เพราะว่ามีหลายหลายคนที่เขาปลูกทุเรียนยาก ยายมองก็สิได้ไป อ่า ไปสอบถาม ไปสอบถามแต่ละสวนว่าเขาเฮ็ดจั่งใด เขาดูแลจั่งใด เพื่อเป็นประโยชน์เนาะจ้ะพี่น้อง บัดนี้ อ่า วกกลับมาสำหรับ อ่า สายฝอ วกกลับมาสำหรับสายฝอ ถ้าผู้ใดเห็นคลิปยายมองมาเบิ่งคลิปยายมอง อย่าเบิ่งเอาความสนุกสนานอย่างเดียวเนาะ ที่ยายมองแชร์ไปบ่ว่าที่ฝรั่งจน เวลาเราคุยเราก็ต้องโฟกัสถามไถ่เขาหน้าที่การงาน ถ้าเขา retire เขาสิ อ่า มีเงินเท่าใดจั่งซั้นจั่งซี้ ถ้าเราบ่ถามไถ่เราได้ฝรั่งที่บ่มีหยัง เราก็สิติด สิเป็นคือยายมอง เราก็สิต้องเฮ็ดจั่งใดแฟนเราสิได้อยู่ แต่งงานแล้วอยู่เมืองไทยอยู่โดยวีซา วีซาหยังได้ในเมื่อรายได้กับเงินบ่มีจั่งซั้นจั่งซี้ คือมันเป็นแนวทางจ้ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งเอาอีหลีนี่สำหรับคนที่เดินสายฝอนี่สิรู้เลยว่า เวลาเขาเข้าไปเลือกฝอนี่ เขาสิต้องโฟกัสเรื่องใดแหน่ ค่อย อ่า สิอยู่ในประเทศไทยได้แบบบ่ทุกข์ยากลำบากหลาย บ่ต้องดิ้นรนหลายประมาณนี้ ยายมองบ่ได้แนะนำว่าให้หาแต่คนรวยจั่งซั้นจั่งซี้จ้ะพี่น้อง ก็คือบุพเพสันนิวาสเนาะ เออ บุญทำกรรมแต่งของแต่ละคน มันบ่คือกันจ้ะพี่น้อง เออ ของยายมองชาติที่แล้วอาจสิเฮ็ดส่ำนี้ ยายมองก็ได้มาส่ำนี้ แต่ว่าถามว่า ยายมองก็บ่ได้เกิดความทุกข์ถึงขนาดว่า โอ๊ย จั่งซั้นจั่งซี้ เพียงแต่ว่าเรามาแชร์เพราะหยัง แชร์สิได้เตรียมตัวเนาะ ผู้ใด อ่า เดินสายฝอบ่ได้ว่าพอได้แฟนมาแล้ว โอ้ มา มาเจออย่างยายมองนี่ก็คือ แฟนยายมองเงินเดือนบ่ถึง เงินเดือนน้อย เราสิอยู่จั่งใด ยายมองก็ เนี่ย วิธีแก้ปัญหาของยายมองคืออยู่บ้านนอกกับยายมองเลยจ้ะพี่น้อง อยู่บ้านนอก บ้านก็บ่ต้องเช่า ข้าวก็บ่ต้องซื้อ เพราะว่าเรามีนาเจ้าของ มีข้าวกิน บ้านก็บ้านยายมองเองเนาะ รถถึงรถของยายมองสิเป็นรถเก่าเก่าแต่ยายมองก็พอถูถูไถไถไปได้จ้ะพี่น้อง แล้วก็ยายมองเป็นคนบ่ซื้อเสื้อผ้า บ่ซื้อรองเท้า บ่เสริมสวย บ่แต่งหน้าทาปาก บ่เฮ็ดอิหยังที่มันเสียเงินเกี่ยวกับสุรุ่ยสุร่าย เกี่ยวกับความสวยความงาม มีเสื้อขาดขาด มีอิหยังยายมองใส่ ยายมองใส่รองเท้าแตะ อีแต๊ะ คู่ละสิบแปดบาท ไปได้ทั่วทิศ ยกเว้นว่าไปเป็นงานเป็นการ เออ อันนั้นก็แต่งตัวดูดีให้เกียรติของสถานที่เขาแหน่ จั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้อง นี่แหละ แล้วก็หลายหลายคนว่า อ้าว โห ชื่อช่อง Madam mong Maxson คือโก้หรู ชื่อช่องนั้น ช่วงนั้นหลานชายยายมองมาเฮ็ดให้ ยายมองก็คิดบ่ออกเนาะ ว่า เพราะว่าเขาสิฟ้าวขึ้นกรุงเทพ ยายมองก็เออเออ ไหนไหนก็ไหนไหน เอ้า อันง่ายง่ายนี่ล่ะ Madam mong Maxson จริงๆอะยายมองก็อยากเปลี่ยนชื่อช่องว่ายายมองกับพ่อใหญ่โรเจอร์อยู่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่าหลานเขาสิเปลี่ยนให้ตอนใดเนาะ นั่นล่ะ ชื่อช่องมันสวยหรูแต่ชีวิตก็สิอยู่ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง นั่นล่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเบิ่งคลิปยายมองกับพ่อใหญ่โรเจอร์ก็ มันก็มีคลิปมีสาระบ่มีสาระแหน่ ก็สนุกสนานเฮฮาแหน่ ก็ทนเบิ่งเอาเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่านี่ล่ะคือชีวิตของคนอีหลี มันบ่แม่นว่าสิเลิศเลอ perfect ไปดอกจ้ะพี่น้อง ทุกคนก็มีชีวิตของเจ้าของ เพียงแต่ว่าแต่ละคนสิเอามาเฮ็ด เอา เอามาแชร์เป็นประสบการณ์บ่เนาะ ทุก ทุกอย่างทุกสุขเป็นของคู่กัน เออ นั่นแหละพี่น้อง